ครับวันนี้จะมาแนะนำลูกกอล์ฟรุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้ของ Titleist นะครับคือลูกกอล์ฟ เอ วี เอ็กซ์ รุ่นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมรุ่นหนึ่งของ Titleist นะครับระดับเดียวกับ Pro วัน Pro วัน X แล้วก็ Pro วัน X Left Dash นะครับตัวนี้จุดเด่นหลักๆ คือรุ่นล่าสุดเนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นสปินต่ำนะครับวิถีลูกต่ำนะครับแล้วก็ให้ความนุ่มนวลที่มากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ Pro วันนะครับ เหตุผลนะครับที่ตัวนี้ มีประสิทธิภาพอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการให้รุ่นนี้ ตีได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงให้สปินที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทีนี้เราทำยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับแกนในของ เอ วี เอ็กซ์ รุ่นใหม่เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็นุ่มกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ จุดนี้จะทำให้วิถีลูกแล้วก็สปินเนี่ย ต่ำลงนะครับรวมถึงให้ความเร็วลูกกอล์ฟสูงขึ้นในช็อต drive นะครับเพราะฉะนั้นนักกอล์ฟที่ตีแล้วลูกโด่งเกินไปนะครับหรือว่าบอลลูนนะครับในช็อต drive ลูกกอล์ฟรุ่นนี้ก็ทำให้คุณตีได้ไกลขึ้นนะครับส่วนที่สองนะครับเปลือกหุ้มแกนในครับ ของรุ่นนี้มีความยืดหยุ่นที่สูงนะครับแล้วก็ช่วยลดสปินในช็อตยาวนะครับ ผลของมันก็คือทำให้คุณตีเหล็กได้ไกลขึ้นนะครับอย่างเช่นปกติตีเหล็กหกถึงกรีนเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นเหล็กเจ็ดนะครับและสุดท้ายนะครับรุ่นนี้นะครับเปลือกนอกทำจากยูริเทนที่นุ่มกว่าเดิมนะครับ อ่าก็จะให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลในการเล่นรอบกรีนแล้วก็สปินที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนนะครับ นะครับสรุปของ เอ วี เอ็กซ์ รุ่นล่าสุดนะครับทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนะครับทั้งระยะที่ไกลขึ้นรวมถึงสปินที่สูงขึ้นในการเล่นลูกสั้นครับผมรุ่นนี้นะครับก็จะเหมาะกับนักกอล์ฟนะครับที่ต้องการลูกกอล์ฟระดับพรีเมียมนะครับที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุดทุกด้านนะครับโดยเน้นสปินที่ต่ำลงในช็อตเดินทางนะครับและสปินที่สูงและความนุ่มที่มากกว่าในการเล่นลูกสั้นครับ ส่วนรุ่นถัดไปที่จะแนะนำนะครับก็คือรุ่นโปรวันนะครับแน่นอนรุ่นนี้นักกอล์ฟหลายคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเป็นลูกกอล์ฟที่รับความนิยมสูงสุดนะครับแล้วก็นักกอล์ฟทั้งในทัวร์และระดับทั่วๆไปใช้กันมากที่สุดนะครับโปรวันจะเป็นลูกกอล์ฟที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุดทุกด้านนะครับแล้วให้ความสมดุล ในทุกช็อตตั้งแต่ช็อตเดินทางถึงช็อตลูกสั้นนะครับก็จะเป็นลูกกอล์ฟที่มีนักกอล์ฟนิยมใช้มากที่สุดนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะตีไกลในช็อตเดินทางนะครับแล้วก็มีการออกแบบแกนในเนี่ยที่มีความแข็งไล่ระดับเพื่อให้มันมีความเร็วสูงขึ้นแล้วก็สปินไม่สูงนักในช็อตยาวนะครับแต่ในการตีเหล็กนะครับและการชิปจะให้สปินที่สูงกว่านะครับรวมถึงให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลครับผม ส่วนในรุ่นที่นักกอล์ฟจะถามเสมอนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ Pro วันก็คือ โอ วัน เอ็กซ์ นะครับความแตกต่างระหว่าง Pro วันกับ Pro เอ็กซ์ นะครับอยู่ที่สามอย่างนะครับคือวิถีลูกนะครับสปินแล้วก็ความรู้สึกในการปะทะลูกนะครับ Pro วัน X ก็จะให้สปินที่สูงกว่า นะครับวิถีลูกที่สูงกว่า แล้วก็ให้ความรู้สึกที่แข็งกว่าเมื่อเทียบกับ Pro วันนะครับงั้น Pro วัน X เนี่ยก็จะเหมาะนักกอล์ฟที่ต้องการวิถีลูกที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็สปินที่มากขึ้นในการเล่นทุกช็อตนะครับนั้นมันก็จะให้การหยุดลูกที่เร็วกว่าในการช็อตตีเข้ากรีนนะครับเมื่อเทียบกับ Pro วันนะครับแต่ก็จะให้ความรู้สึกที่แข็งกว่าเล็กน้อยนะครับงั้นเมื่อเมื่อเปรียบเทียบ Pro วันแล้วเนี่ยก็แล้วแต่ว่านักกอล์ฟนะครับเหมาะสมกับลูกกอล์ฟรุ่นไหน ถ้าต้องการวิถีลูกที่สปินและสูงกว่า ก็จะแนะนำเป็น Pro X นะครับแต่ต้องการวิถีลูกที่ต่ำลงมานะครับ แล้วก็สปินที่ต่ำลงในการตีเหล็กก็จะแนะนำเป็น Pro วันครับ และรุ่นสุดท้ายที่อยากแนะนำนะครับก็คือ Pro X Left Dash นะครับรุ่นนี้จะเป็นตัวที่วางตลาดมาแล้วตั้งแต่ปีก่อนๆนี้ แต่ว่าเราเพิ่งนำมาวางตลาดในไทยนะครับ จะเป็นรุ่นที่ สำหรับคนที่ต้องการวิถีลูกกอล์ฟแบบที่สูงกว่า Pro วัน X นะครับแต่สปินที่ต่ำคล้ายๆ Pro วันหรือหรือ เอ วี เอ็กซ์ นะครับรุ่นนี้ก็จะมีการผสมผสานระหว่างวิถีลูกที่สูงและสปินต่ำเพราะฉะนั้นจุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้คือจะเหมาะกับนักกอล์ฟที่ต้องการลูกกอล์ฟที่ระดับพรีเมียมที่สปินสูงในการเล่นลูกสั้นแต่ตีไกลเป็นพิเศษนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้จะให้ระยะในช็อต drive นะครับและช็อตเหล็กที่ไกลขึ้นนะครับ แต่จะมีความแข็งที่มากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ จุดเด่นของ เอ วี เอ็กซ์ เอ่อ Pro วัน X Left Dash นะครับก็คือจะให้วิถีลูกที่สูงนะครับในทุกช็อตนะครับแต่ให้สปินที่ต่ำในการตีช็อตเต็มวงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นระยะจะไกลกว่าเดิมกับนักกอล์ฟส่วนใหญ่นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือจุดเด่นของรุ่นนี้คือจะให้สปินที่สูงในการเล่นลูกสั้นเมื่อเปรียบเทียบกับ ลูกกอล์ฟพรีเมียมของเราทั้งสี่รุ่นเนี่ยจะให้สปินที่สูงในแบบเดียวกับ Pro วัน X นะครับผม แล้วสำหรับลูกกอล์ฟระดับพรีเมียมของเราทั้ง สี่ รุ่นนะครับ ตั้งแต่ Pro วัน Pro วัน X นะครับ เอ วี เอ็กซ์ แล้วก็ Pro วัน X Left Dash นะครับ ความแตกต่างของทั้ง สี่ รุ่นเนี่ยอยู่ที่วิถีลูกนะครับ สปิน แล้วก็ความรู้สึกขณะปะทะลูกนะครับ วิถีลูกเนี่ย Pro วัน X นะครับจะให้วิถีลูกสูงที่สุดนะครับรองลงมาจะเป็น Pro วัน X Left Dash นะครับ แล้วก็เป็น Pro วัน แล้วก็ เอ วี เอ็กซ์ นะครับ สปินนะครับ Pro วัน X จะให้สปินสูงสุดนะครับ ถัดมาจะเป็น Pro วันนะครับ ถัดมาจะเป็น Pro วัน X Left Dash แล้วก็เป็น เอ วี เอ็กซ์ นะครับ ในส่วนความรู้สึกนะครับ เอ วี เอ็กซ์ จะนุ่มที่สุดนะครับถัดมาจะเป็น Pro วันนะครับ แล้วก็ Pro วัน X นะครับ Pro วัน X Left Dash ก็จะแข็งที่สุดนะครับ สำหรับนักกอล์ฟที่สนใจนะครับ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทลิส ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับลูกกอล์ฟทุกรุ่นนะครับ แล้วก็มีแอปออนไลน์สำหรับ fitting ลูกกอล์ฟออนไลน์ให้ทุกท่านได้ลองใช้ว่าเหมาะกับรุ่นไหนมากที่สุดนะครับ ส่วนถ้าต้องการซื้อสินค้านะครับ ก็ไปที่ตัวแทนจำหน่ายของ Titleist ได้ทุกแห่งนะครับผม